ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนางน้องคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับบางวันก็ไม่ได้พระนะครับ ก็ไม่ได้ลงไลฟ์นะผม ครับบางพระก็บางวันก็ได้พระมาก็จะมีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะผม ครับ โอเคครับผมมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม นี่ครับ เนี่ยเป็น พระรูปหล่อนะผมเนี่ยพระเจ้าใหญ่องค์หลวงนะผม เนี่ยวัดหลวงนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะผม เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์พระประธานนะผมเนี่ยในโบสถ์นะผมในวิหารนะผม เนี่ยครับ ที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยวัดหลวงนะครับ เนี่ยก็ ถือว่าเป็นเนี่ยพระเจ้าองค์ใหญ่องค์หลวงก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูป เนี่ยศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะผมเนี่ยของ ชาวจังหวัดอุบลนะครับอีกองค์หนึ่งนะผมเนี่ย เนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นเนื้อเนี่ยเป็นเนี่ย คล้ายเป็นเนื้อโลหะผสมนะผมเนี่ยกระไหลเงินนะผม เนี่ยครับที่สวยนะครับเนี่ยคล้ายองค์พระพุทธชินราชเลยนะผม เนี่ยด้านหลังก็จะมีชื่อนะผมเนี่ยครับ เนี่ยวัดหลวงนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะผม เนี่ยครับ ด้านใต้ฐานก็จะต่อโค้ดเนี่ยครับจะมีอุดกิ่งนะผมเนี่ยครับ เนี่ยจะมีคำว่าเนี่ยพระเจ้าใหญ่องค์ หลวงนะผมเนี่ยครับ นี่นะในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ องค์นี้ก็แบ่งปันที่ ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพาดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม เนี่ยพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็น พระรูปหล่อนะผมเนี่ยหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะผม เนี่ยจังหวัดพิจิตรนะผม อันนี้เป็นรูปหล่อพิมพ์พระชัยวัฒน์นะผมเนี่ยครับ ออกปีสองห้านะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นพิมพ์พระชัยวัฒน์นะผมเนี่ยครับ พี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นพิมพ์พระชัยวัฒน์นะผมเนี่ยคมๆนะผม พี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ พระก็ถือว่าสภาพยังสวยนะผม เนี่ยพระ หลวงพ่อเพชรนี่ก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกองค์หนึ่งเหมือนกันนะผมของชาวจังหวัดพิจิตรนะผม เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความ งดงามนะผมเนี่ยและเป็นและมีความศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะของประเทศไทยนะผม เนี่ยหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะผมอันนี้เป็นพิมพ์พระชัยวัฒน์นะผมเนี่ย ปีสองห้านะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพชรเหมือนกันนะผมอันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรวัด บางช้างใต้นะผมเนี่ยจังหวัดนครปฐมนะผม เนี่ยออกปีสามสามนะครับเนี่ยพิธีเสาห้านะผม เนี่ยอุดกิ่งใต้ฐานนะผม เนี่ยหลวงพ่อเพชร วัดบางช้างใต้นี่ก็ เนี่ย เป็นพระพุทธรูป ที่ลอยน้ำมากับต้นซุงนะผมเนี่ยที่มาติด ตรงหน้าวัดนะผมเนี่ยชาวบ้าน เลยอาราธนานะผมเนี่ย ยกขึ้นประดิษฐานไว้ที่วัดบาง ช้างใต้นะผมเนี่ยจังหวัดนครปฐมนะผม ก็เหมือนกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะผมเนี่ยหลวงพ่อเพชรวัดบางช้างใต้นะผม เนี่ยครับ เนี่ยเสาห้าปีสามสามนะผมเนี่ยวัดบางช้างใต้นะผม เนี่ยแต่เนื่องจากไม่ค่อยได้สร้างวัตถุมงคลนะผมเนี่ย เลยสายลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ค่อยรู้จักนะผมเนี่ย แต่ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธานะผมเนี่ย ที่รู้จักนะครับก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะผมของชาวจังหวัด นครปฐมนะผมเนี่ย เนี่ยหลวงพ่อเพชรนะผมเนี่ย วัดบางช้างใต้นะผม เนี่ยจังหวัดนครปฐมนะผม เนี่ย องค์นี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม คร่าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับอันนี้ก็สะท้อนไฟสะท้อนหุงซีนนะผม เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นพระกิ่งวัดคุ้งวาลีนะผม เนี่ยพระครูประสานพุทธิคูณนะผมเนี่ยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะผม เนี่ยวัดคุ้งวาลีนี่ก็เป็นวัด เก่าแก่นะผมเนี่ยที่สร้างสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยนะผมเนี่ย อันนี้เป็นเนี่ยเป็นเนื้อผสมนะผมเนี่ย เนี่ยโลหะผสมสวยๆนะผม เนี่ยวัดคุ้งวาลีอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะผมเนี่ยใต้ฐานก็อุดกิ่งนะผมเนี่ยครับ พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม อุดกิ่งคล้ายดอกจันนะผมเนี่ยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันเท่าผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ นี่ครับพี่นะในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยครับพระกิ่งวัดคุ้งวาลีนะผม นี่ครับจังหวัดสุโขทัยนะครับ ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่นะในใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับก็มาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม